ส่วนที่ 1 ของรายวิชาการคลังสาธารณะ ว่าด้วยเรื่องของธรรมชาติและความเข้าใจเบื้องต้นเกี่ยวกับรายวิชาการคลังสาธารณะ ในบทที่ 1 เราจะพูดถึงนิยาม ความหมาย ลักษณะเฉพาะและความสำคัญของรายวิชาการคลังสาธารณะ วัตถุประสงค์ของบทนี้คือเพื่อให้นักศึกษาได้ทราบถึง ภาพรวมของรายวิชาการคลังสาธารณะ ซึ่งจะเป็นพื้นฐานที่สำคัญต่อการศึกษาในหัวข้อถัดไปของวิชานี้ครับ ในรายวิชานี้เอาเข้าจริงแล้วเราจะถามคำถามนักศึกษาเรื่อยๆ แล้วก็เป็นคำถามในเชิงการวิเคราะห์ในเชิงโดยทั่วไปอาจจะไม่เชิงคำถามที่จะมีคำตอบปลายปิดหรือคำตอบที่ตายตัวแต่เป็นคำถามในเชิงวิพากษ์คำถามที่ จะกระตุ้นให้นักศึกษาได้คิด ในคำถามประจำสัปดาห์ ในคำถามประจำบทแรกนี้ อาจารย์ถามว่า In what ways is your life affected by the activities of government? ชีวิตของนักศึกษา ได้รับผลกระทบ จากกิจกรรมของรัฐบาลอย่างไรบ้าง อย่างที่อาจารย์พูดได้แล้วใน คำแนะนำรายวิชาหรือ Course Overview เป็นวิดีโอคลิปสั้นๆที่นักศึกษาได้ดูไปแล้ว อาจารย์ได้กล่าวไปว่า ชีวิตของเราได้รับผลกระทบจากกิจกรรมของรัฐบาลตั้งแต่ก่อนเกิดจนถึงหลังตาย และยังมีกิจกรรมมากมายที่รัฐบาลทำกับเรา ทางตรงและทางอ้อมตลอดการใช้ชีวิตของเรา ในช่วงอายุขัยคนคนหนึ่ง อายุขัยโดยเฉลี่ยของคนไทยอยู่ที่ประมาณ 70 กว่าปีเนี่ยครับมีกิจกรรมต่างๆมากมายที่รัฐบาลทำกับเรา ครับหรือเป็นผลกระทบโดยตรงหรือโดยอ้อมจากการที่รัฐบาลทำกับเรา ฉะนั้น ในการตอบคำถามนี้นักศึกษาคงตอบได้ว่ามีเยอะแยะมากมายใครก็ตามที่จะ สรรหาคำตอบใดมาตอบคำถามนี้ไม่ผิดทั้งสิ้น ครับ แม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆอย่างเรื่องอินเทอร์เน็ตที่นักศึกษาใช้ ตามจุดต่างๆหรือการเดินเข้าไปช้อปปิ้งในห้างสรรพสินค้า และต้องถูกตรวจโควิดถูกตรวจอุณหภูมิสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นการกระทำที่เกิดจากรัฐบาลทั้งสิ้น ครับฉะนั้น เราไม่อาจหลีกเลี่ยง การกระทำของรัฐบาลต่อชีวิตเราไปได้ ตั้งแต่เกิดจนตายตั้งแต่ก่อนเกิดจนหลังตาย ฉะนั้นแล้วมันจึงมีความจำเป็นที่เราจะต้องร่วมกำหนด ในฐานะพลเมืองในระบอบประชาธิปไตยและในฐานะคนที่ศึกษารายวิชานี้ ต้องกำหนดอะไรต้องกำหนดนโยบายสาธารณะ ที่ตรง ความต้องการ และแก้ปัญหาได้จริง ต้องร่วมกำหนดวิธีการในการแก้ปัญหาสาธารณะนั้น รวมทั้งต้องร่วมกำหนดแนวทาง กระบวนการ ขั้นตอน รายละเอียดต่างๆในการดำเนินการ แก้ไขปัญหานั้น รวมถึงท้ายที่สุดประเมินครับนักศึกษาต้องร่วมกำหนดประเมินนโยบายสาธารณะหรือวิธีแก้ปัญหาสาธารณะที่รัฐบาลกระทำขึ้น ฉะนั้นนี่คือความสำคัญ นี่คือความจำเป็นของรายวิชานี้ ในคำถามต่อมา คำถามที่ 2 Why does the government have to undertake such activities? แล้วทำไมรัฐบาลต้องเข้ามา ดำเนินการยุ่งเกี่ยวกับชีวิตของเราแบบนั้น ทำไมไม่ปล่อยให้เราเป็นไปตามธรรมชาติ ทำไมไม่ปล่อยให้เราแก้ไขปัญหากันเองหรืออยู่เฉยๆ ทำไมรัฐบาลต้องเข้ามายุ่ง ในการตอบคำถามนี้อาจจะต้องใช้ จริงๆคำถามนี้ยากกว่าคำถามที่แล้ว และก็เป็นคำถามในเชิงปรัชญาอยู่ไม่น้อย ว่าทำไมรัฐบาลต้องเข้ามายุ่งเกี่ยวกับชีวิตของเราทำไมไม่ปล่อยให้เราอยู่ตามลำพังทำไมไม่ปล่อยให้เรา อยู่ตามทำอะไรก็ได้ตามอำเภอใจ จะมีปัญหาเราก็แก้เอง จะประสบภัยน้ำท่วมเราก็แก้เอง ไฟจะไหม้บ้านเราเราก็ดับกันเองทำไมไม่ปล่อยให้เป็นเช่นนั้นทำไมรัฐบาลต้องเข้ามายุ่ง มีหนำซ้ำบางครั้งยุ่งในสิ่งที่รัฐเราคิดว่าเอ๊ะก้าวก่าย ความเป็นส่วนตัวของเราไปหรือเปล่าก็มี ครับฉะนั้นอันนี้คือคำถามที่เป็นลักษณะของคำถามในเชิงปรัชญา แต่ถ้าเราจะย้อนไปไกลกว่าว่าทำไมรัฐบาลต้องเข้ามายุ่ง เราอาจจะต้องถามไปว่าทำไมจำเป็นต้องมีรัฐบาลไปทำไม ตอบคำถามนี้เลือกคำถามที่อาจารย์เพิ่งถาม ครับ หากนักศึกษาได้ย้อนกลับไป ทบทวนความรู้ หรือหากจำได้จากรายวิชาก่อนๆที่เรียนไปในสาขาวิชาของนักศึกษาหรือในวิทยาลัยนี้ นักศึกษาคงอาจจะจำได้ว่ามันมีทฤษฎีหนึ่ง ที่ช่วยอธิบายสาเหตุที่จำเป็นต้องมีรัฐบาลและสาเหตุที่รัฐบาลต้องเข้ามายุ่ง เดี๋ยวเราจะมาลองอธิบายกันในเชิงของ ปรัชญาการเมือง หากนักศึกษายังจำได้นะครับ หากนักศึกษายังจำได้ใน ปีที่แล้วนะครับมีหลายวิชาที่พูดถึงเรื่องการกำเนิดของรัฐและความจำเป็นที่ต้องมีรัฐต้องมีรัฐบาลรายวิชาหนึ่งก็คือการพลวัตของการบริหารกิจการสาธารณะ ครับ เราอาจจะอธิบายว่าทำไมรัฐ ต้องเข้ามายุ่งเกี่ยวกับชีวิตของนักศึกษาได้จากทฤษฎีที่เรียกว่า Social Contract สัญญาประชาคมใช่ไหมฮะ ในทฤษฎีนี้นะครับจริงๆเราพูดกันไปค่อนข้างมากแล้วก็ นักศึกษาเองเนี่ยได้ศึกษาเรื่องนี้ตั้งแต่ระดับมัธยมแล้วนะครับนี่ไม่ใช่ความรู้ที่แปลกใหม่อะไรเพียงแต่ว่ามันเป็นพื้นฐานในทางปรัชญาการเมืองที่สำคัญ ครับทฤษฎีนี้ว่ายังไงนะครับหากเราทบทวนความรู้เดิมคือ มีนักคิดอยู่ หลายท่านนะครับที่เป็น ผู้ที่ริเริ่มทฤษฎีนี้แล้วก็คิดวิเคราะห์ทฤษฎีนี้มาตั้งแต่ยุค แสงสว่างยุค Enlightenment Age เนี่ยนะครับ คนหนึ่งก็คือจอห์นล็อก คนหนึ่งก็คือโทมัสฮอบส์อีกคนก็คือชองชาร์ลรุสโซนะครับเอาเข้าจริงโทมัสฮอบส์เนี่ยเริ่ม คิดนะครับในเรื่องนี้ตั้งแต่ช่วงสมัยที่เขายังมีชีวิตอยู่คือราวๆช่วงปลายช่วงกลางค่อนมาทางปลายสมัย ถ้าเทียบกับประเทศไทยก็คือสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลางหรือตอนปลายนะครับในทฤษฎีของฮอบส์ ครับ ก็ได้พูดถึงการกำเนิดขึ้นของผู้ปกครองนะครับขององค์รัฐาธิปัตย์ว่ามาจาก ความต้องการ ประชาชนที่จะต้องสร้างระบบกลไกบางอย่างขึ้นมาเพื่อ ปกป้องดูแลตนเองป้องกันความโกลาหลที่อาจจะเกิดขึ้นจากสังคม เช่นเดียวกันนะครับชองชาร์ครุสโซก็มีไอเดียคล้ายๆกันนะครับแต่ถ้าหากเรา ลงในรายละเอียดเราจะพบว่า2ท่านนี้มีแนวคิดที่ ต่างกันในบางประเด็นครับต่างกันในบางประเด็นซึ่งเป็นการแปลกแยกกัน deviate ออกจากแนวคิดหลักครับแต่อย่างไรก็ตามแนวคิดของสองท่านนี้ก็คือว่า มันจำเป็นต้องมีรัฐครับ ถ้าดูตามสไลด์แผ่นนี้นะครับ Individuals have consented to surrender some of their freedoms and submit to the authority in exchange for protection or maintenance of the social order. They have created the government to secure their rights and satisfy the best interest of the society. Thus, the government is obligated to serve its citizens. ถ้าจะแปลตามตัวนะครับ ก็คือปัจเจกบุคคลทั้งหลายคือผู้คนทั้งหลายเนี่ยครับได้ยินยอมที่จะสละ อิสรภาพ บางประการของตนเองนะครับ และยอม เขาเรียกว่ายอม submit to the authority ก็คือยอม รับอำนาจนะครับ ของคนบางคนหรือองค์กรบางองค์กรหรือกลุ่มคนบางกลุ่มนะครับ ยอมทำไมจึงยอมสละ เสรีภาพของตนเองทำไมจึงยอมไปยินยอมต่ออำนาจบางอำนาจนะครับ ก็เพราะ in exchange for protection and maintenance of the social order ก็เพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งการดูแลปกป้องการ คุ้มครองป้องกัน ตนเองจากภยันอันตรายต่างๆ และก็เพื่อให้มันบังเกิดสิ่งที่เรียกว่า social order ครับระเบียบทางสังคม ให้สังคมมันไม่โกลาหล ให้สังคมมันมีระเบียบ ให้เราไม่ถูกปล้นฆ่า หรือ มีอันตรายจาก ภัยธรรมชาติ หรือสัตว์น้อยใหญ่ที่จะมาทำร้ายเรา เราจึงยินยอมเสียสละ อิสรภาพบางประการหรือสิทธิบางประการของเราไป ถ้านักศึกษาจำได้เราเรียกสิ่งนี้ว่าสิทธิตามธรรมชาติใช่ไหมฮะ natural right ครับ natural liberty เสรีภาพตามธรรมชาติของเรา เพื่อแลกมาซึ่ง legal liberty เสรีภาพตาม กฎหมายครับ อันนี้คือทวนนักศึกษาทราบ ฉะนั้น they have created the government to secure their rights and to satisfy the best interests of the society. ฉะนั้นเมื่อเรายอมยกสิทธิ์ของเราไปนะครับให้กับองค์กรบางอย่างครับบางอย่างที่เรายกไปให้เนี่ยหรือกลุ่มคนที่เรายกไปให้เนี่ยก็เกิดขึ้นมากลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า government ครับหรือรัฐบาลครับเป็นกลไกการปกครองเป็นระบบการปกครองอย่างหนึ่งขึ้นมา เพื่ออะไรเพื่อปกป้องสิทธิเสรีภาพอย่างอื่นที่เหลืออยู่ของเรา ครับเราให้เขาไปบางส่วนโอเคแหละเรายินยอมที่จะปฏิบัติตามกฎหมาย บางประการเพื่อที่เราจะได้ใช้ชีวิตอย่างผาสุกตาม อัตภาพของเรา ครับ และก็เพื่อที่จะ satisfy the best interest of the society และเพื่อที่จะให้เกิดความผาสุกขึ้นในสังคม เพื่อที่จะให้สังคมได้รับสิ่งที่ดีที่สุดในภาพรวม ยอมเสียส่วนน้อยสละเสรีภาพส่วนน้อยสิทธิตามธรรมชาติเสรีภาพตามธรรมชาติส่วนน้อยของตนเอง เพื่อให้สังคมมันดีในภาพรวมมันดี ครับอันนี้เป็น concept เดิมที่เรา รู้กันมานานแล้วนะครับ และก็นี่เป็นเหตุผลว่าเอ๊ะทำไมมันจึงจำเป็นต้องมีรัฐบาลขึ้นมานะครับ ทฤษฎีนี้ใช้อธิบาย ปรากฏการณ์แบบนี้นะครับในทั้งโลก สังคมใดที่มีรัฐบาลสังคมนั้นนะครับก็อาจสามารถอธิบายได้ตามทฤษฎี social contract ครับหรือสัญญาประชาคมนั่นเอง แต่เดี๋ยวก่อน นะครับ ทุกประเทศเนี่ยนะครับรัฐทุกรัฐเนี่ยมีรัฐบาล ใช่ไหมฮะ แต่ state เนี่ยนะครับรัฐใดก็ตามเนี่ยก็ มีองค์ประกอบ 4 อย่าง มีที่มีอาณาเขตมีผู้คน มีอำนาจอธิปไตยมีรัฐบาล นะครับแต่คำถามก็คือว่า นะครับอันนี้ทำแบบ Peter Griffin นะครับ คำถามก็คือว่า why does some government do more than other government?
ในเมื่อมันมีรัฐแต่ละรัฐเนี่ยมีรัฐบาลเหมือนกัน แต่เอ๊ะทำไมรัฐบาลแต่ละรัฐเนี่ยรัฐบาลในแต่ละประเทศทำไม่เหมือนกัน บางประเทศทำมาก บางประเทศทำน้อย บางประเทศเข้ามายุ่งเกี่ยวกับชีวิตของนักศึกษามากเกินพอดี บางประเทศปล่อยอิสระเสรีทำอะไรก็ได้ตามอำเภอใจ เอาง่ายๆนะครับณสถานการณ์ปัจจุบันในช่วงสถานการณ์โควิดณปัจจุบันเนี่ย เราจะเห็นว่า ในเรื่องของการดูแลป้องกัน โควิดการแพร่ระบาดของโควิด ในประเทศอเมริกาในรัฐบางรัฐรัฐบาลของมลรัฐนั้นไม่ได้บังคับให้เขาต้องใส่หน้ากาก หรือใส่ PPE ในการออกไปนอกเคหสถาน ในขณะที่ประเทศไทยค่อนข้าง เป็นการกำหนดของรัฐที่เราจะต้องใส่แมสในการเข้าไปในสถานที่ต่างๆครับรัฐแนะนำให้เอกชนต้องทำรัฐสั่งการให้เอกชนว่าถ้าต้องทำแบบนี้ ถ้าจะให้คนเข้ามาในห้างคุณต้องให้คนนั้นสวมแมส ไม่มีแมสเข้าห้างไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นเอ๊ะทำไมรัฐเหมือนกัน นะครับรัฐก็มีรัฐบาลเหมือนกันทำไมเขาทำมากกว่าทำไมเราทำมากกว่าเขาทำน้อยกว่า และนี่คือเรื่องเดียวนะครับและยังมีอีกหลายเรื่องว่า ทำไมรัฐบาลเข้ามายุ่งเกี่ยวกับชีวิตของเราต่างกัน ต่อคำถามนี้เราจะอธิบายจาก Social Contract อย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันในทฤษฎีในทางเศรษฐศาสตร์ หรือในโครงสร้างทางเศรษฐกิจของแต่ละรัฐ